มีใครเป็นไหมคะที่ เฮ้ยเราอ่านหนังสือเล่มนี้ดีมากเลย แต่พอเราจะไปอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังเป็นไง พอเราไปถึงต่อหน้าพี่พ่อแม่พี่น้องแล้วเราก็อาจจะแบบ อืม เนี่ยเมื่อกี้อ่านหนังสือมา แล้วก็ดีมากเลยนะ มันเป็นแบบนี้ แล้วพอเราจะอธิบายเนี่ย เราก็เออลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลืมไปแล้วว่าเรียนอะไรมา เราลืมไปแล้วว่าเราอ่านอะไรมา เราลืมไปแล้วว่าเราว่าเราได้เรียนรู้อะไรถูกปะเออทีเนี้ยสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะเรียกว่า illusion of competence นะคะก็คือเรารู้ว่าเราเราคิดว่าเรารู้แต่จริงๆเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้อะไร เพราะว่าเรามีวิธีการ take note ที่ผิด หรือว่ามีวิธีการเรียนรู้ที่ผิดเนาะดาวินชีเนี่ยเขา take note ด้วยวิธีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า smart note smart note เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะใช้วิธีการ transform หรือว่าแปลงนะคะ ความรู้ของคนอื่นเนี่ยให้เป็นความรู้ของเราก่อน ให้กลายเป็น word ของเราหรือให้กลายเป็นให้กลายเป็นคำพูดของเราก่อนนะคะ หรือวิธีการนี้เขาเรียกว่า atomic note นะคะ โดยที่วิธีนี้เอ่อมันจะต้องใช้ QEC note taking method หรือว่าเป็นวิธีการที่ take note โดยการใช้คำถามนะคะ แล้วก็ใช้ evidence evidence ก็คือเหมือนกับเหมือนเป็นครูหรือมันเป็นแบบตัวที่เอาไว้เหมือนเงื่อนงำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ conclusion ก็คือข้อสรุปเนาะซึ่งวิธีนี้คาร์ลนิวพอร์ตนะคะเป็นคนที่เขียนในหนังสือของเขานะก็คืออันแรกเนี่ยให้เราหา new idea หรือว่าไอเดียไอเดียใหม่ๆนะคะจากในหนังสือเนี่ยแล้วก็ให้ให้เอา dot เนี่ยไปใส่ข้างหลังหนังสือเรียนหรือหนังสือที่เราอ่านนะคะ อย่างเช่นเราอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ประวัติศาสตร์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะอ่าน เราเราก็จะอ่านตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมก็อ่านในสุวรรณภูมิอันเป็นที่ตั้งของประเทศไทยในปัจจุบันนี้เพิ่มอะไรเนี้ย เราก็อ่านไปนะเอออ่าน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 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เจอไอเดียใหม่ตรงไหนใช่ไหมเราก็ให้ใช้ อืม เป็นปากกานะคะปากกาเนี่ย เขียน dot ข้างหลังแบบนี้นะคะ อันนี้คือ new idea แต่ถ้าอันไหนเป็น evidence เนี่ย ก็คือให้เขียนเป็น dash แบบนี้นะคะ ก็เขียนแบบนี้ แล้วเนี่ยให้จัดเรียงข้อมูลใหม่นะคะ โดยการที่เราเอานะคะเราจะมี question หรือว่า question ก็คือเป็นคำถามนะ แล้วก็ evidence evidence เนี่ยมีหลายอันมากนะคะนำไปสู่ conclusion หรือว่าข้อสรุปเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อไอเดียเหล่านั้นสู่ไอเดียที่มีอยู่แล้วเนาะ ไอเดียไอเดียใหม่สู่ไอเดียที่มีอยู่แล้วนะคะ เพื่อสร้างความรู้ใหม่ เพื่อสร้างชุดความรู้ใหม่เหมือนกับการที่เราเรียนกฎหมายเนี่ย เราก็ต้อง connect มาตราต่างๆ เข้าด้วยกันใช่ไหมก็คือเชื่อมโยงมาตราต่างๆ เข้าด้วยกันถ้าเราเรียนด้วยวิธีแบบเก่าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การเชื่อมโยงมาตราเนี่ยมันได้ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมคะ อันเนี้ย เวลาที่เรามีไอเดีย X ไอเดียหนึ่งนะคะไอเดียหนึ่งเนี่ยให้เราคิดก่อนว่า north ก็คือมี north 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 south east west นะคะก็คือ north เนี่ยก็คือคิดว่าไอเดีย X เนี่ยมาจากไหนก่อนไอเดียเนี้ยมาจากไหนก่อนนะ east ก็คือเราให้เราคิด ว่าอะไรที่ตรงข้ามกับไอเดียเนี้ยนะคะส่วนอันเนี้ยก็คือ south เนี่ยก็คือไอเดีย X เนี่ยจะนำพาเราไปสู่อะไร ก็คือให้ connect ไอเดียกับไอเดียอื่นตรงนี้นะคะแล้วก็ West เนี่ยก็คือ อะไรที่คล้ายคลึงกับ X ถ้าในกรณีเนี้ยให้เราเอามาตรามาวางก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เราดูว่าเออมาตราเนี้ยมาจากไหนก่อนมาจากกฎหมายอะไรนะคะ East ก็คืออะไรที่ตรงกันข้ามกับมาตรานี้ ถูกว่ามาตรานี้จะนำไปสู่อะไรแล้วก็ connect กับอะไร connect กับมาตราไหนนะคะ West ก็คือ มาตราไหนที่คล้ายคลึงกับมาตรานี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยเรียนกฎหมายได้ดีขึ้นนะคะ เพราะเราจะสามารถ connect มาตราต่างๆ ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ